ที่สำคัญอีกอันหนึ่งคือเรื่องของทานเนี่ยเป็นเบื้องต้นของการละอัตตา เรียกว่าเป็นอุบายเบื้องต้นในการละความเป็นตัวตนของเราตัวกูของกู ไอ้ที่เราทุกข์ ทุกวันนี้ก็เพราะเรายึดว่าขันธ์ห้ากายเราใจเราเป็นของเรา พยายามดูแลให้มันดีสุดท้ายมันก็ป่วยก็ไข้ก็ตาย แบกขันธ์ห้าไว้เป็นทุกข์ยึดตัวเราเป็นเบื้องต้น พระอรหันต์ท่านวางขันธ์ห้าวางกายวางใจ เห็นว่าไม่ใช่ของเราหมดความทุกข์ พอมีตัวเราก็จะมีของของเรา เงินของเรา จะให้ใครเนี่ยไม่อยากให้เพราะมันเป็นของเราเราหามาเราทำงานเหนื่อยยากมา เพราะฉะนั้นทานจึงเป็นเบื้องต้นของการสละความเป็นเรา ความเป็นของเราออกไป ให้เราสังเกตตอนเราเอาเงินให้คนอื่นเขา เรามีความสุขความสุขที่มันลดอัตตาความเป็นของเราตัวเรา ธรรมชาติของจิตมันสอนอยู่แล้วแต่เราอาจจะไม่เห็น เราให้อาหารสุนัขเนี่ยทำไมเราถึงชอบให้อาหารสุนัขนะ ให้แล้วมันกินใหญ่ มีความสุข เบา ให้แล้วมันเบา ต่างกันถ้าเรามีความโลภอยากได้เงินได้ทองอยากได้ของคนอื่นเขา มันก็หนัก ธรรมชาติของจิตมันสอนเราอยู่แล้ว พระพุทธเจ้าแค่เอามา เฉลยเปิดเผยให้เรา เข้าใจเท่านั้นเอง เมื่อไหร่ที่เราให้เราจะเบาสบายเมื่อไหร่ที่เราเอาเข้าตัวมันจะหนัก ทานจึงเป็นเบื้องต้นของ การ ละตัวตน เป็นเบื้องต้นของทุกสิ่ง เกิดประโยชน์ ต่อตัวเองและผู้อื่น มีคุณค่ามากที่สุด